ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ให้การติดตาม ช่องบ่าวบ้านค้อคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้บ่าวบ้านค้อมาพบพ้อกับพี่น้องในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มา เว้าถึงเรื่องราววงการหมอลำเนาะครับ หลังจากบ่าวบ้านค้อก็บ่ได้อัปเดต ข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำมาหลายมื้อแล้ว ก็มีติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแหน่ กับเรื่องราวข่าวสารทั่วไปแหน่ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะครับพี่น้อง เป็นมื้อที่วง หมอลำใหญ่แห่งเมืองขอนแก่นอีกวงหนึ่ง คือหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ เพิ่นได้ทำการเปิดวงฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงหกสิบหก เนาะครับ บ้านบ่าวบ้านค้อก็อยู่ห่างจากบ้านเพิ่นนี่ก็ ราวๆก็สิสามสิบกว่ากิโลนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่บ่าวบ้านค้อได้ บันทึกคลิปหรืออัดคลิปนี่ก็ ห้าทุ่มครึ่งพอดีครับ ห้าทุ่มครึ่ง บ่าวบ้านค้อก็ อยากไปเบิ่ง เพิ่นเปิดฤดูกาลอยู่เกาะกลางบ้านผือนั่นล่ะมื้อนี้ แต่บ่ได้ไปก็เลยอุดหนุนทางกลุ่มปิดเพิ่น ก็คือบัตรราคาเก้าสิบเก้าบาท หน้างานนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะครับ หลังจากที่เพิ่นได้ซุ่มซ้อมเนาะพี่น้อง หรือว่า อ่า รวมโตศิลปินเข้าซ้อม ถือว่าประถมเพิ่นก็มีเวลาซ้อมน้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นออกเดินสายออนทัวร์ บัดนี้ก็มีกระแสขึ้นมาเนาะพี่น้อง เว้ากล่าวถึงประถมเนาะ ย้อนอีกนิดนึงก็คือ ประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วหรือในช่วงปีหนึ่งนี่ล่ะ โควิด มันก็ มาส่งผลกระทบกับพวกวงเนาะครับ ก็ประถมนี่เพิ่นก็ถือว่า กระแสโซเชียลในช่วงนั้นก็เป็นเรียกว่ากระแสเพิ่นก็บ่แม่นอยู่ระดับท็อปๆ ก็สิมีวง รุ่นเก่ารุ่น หลายๆปีเพิ่นบ่ได้จับกระแสโซเชียล ซึ่งทางคณะผู้บริหารบ่ว่าดาบสเพิ่นก็ยอมรับอยู่ในช่วงนั้น ก็มีป้าแด่ป้าลุยเนาะ บ่าวบ้านค้อก็ติดตาม การไลฟ์สดเพิ่นตลอดเพราะว่าเป็นแฟนคลับ ทุกวงอยู่แล้ว เพิ่นก็ว่าโอ้ยดาบสเพิ่นเลี้ยงเป็ดอยู่นะครับ <laughs> ช่วงนั้นก็ เว้าแซวกันเล่น ป้าแด่เพิ่นก็ไปซอยทางนามวิหคเนาะช่วงนั้น มีการไปซอยนามวิหคเพิ่นก็ไลฟ์สดหลาย อี พี ยี่สิบ สามสิบ อี พี ผ่านมา ป้าแด่เพิ่นก็ได้ความรู้ ได้วิธีการ ที่ไป เฮ็ดเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้คือเว้าถึง อ่า ยุคในยุคโควิดระบาดหนักๆ สาม สี่ ห้าเดือนที่แล้ว ก็ ป้าแด่เพิ่นก็ว่าแซวว่าดาบสเพิ่นก็มีแต่เลี้ยงเป็ดอยู่บ่ทันได้สนใจทางโซเชียลอิหยังนะครับ เห็นเว้าแซวกันในคลิป ก็จนนำมาสู่การ มาลุยโซเชียลเต็มที่ เรียกว่าเฮ็ดกลุ่มปิดเนาะช่วงนั้น เฮ็ดกลุ่มปิดแล้วก็มีการ ไลฟ์สดไปยามคนนั้นแหน่ไปเฮ็ดอันนั้นนี่เพิ่นก็ไลฟ์สดตลอด ทางบรรดาศิลปินวงเพิ่นก็ไลฟ์สดช่วยกัน เรียกว่าเฮ็ดคอนเทนต์ช่วยกัน จากวงที่บ่มีกระแสโซเชียลเลยครับพี่น้องตอนนั้น เป็นวงที่ยังบ่มี เพิ่นก็ได้หัวหน้าน้อยเนาะ อันนี้หัวหน้าน้อย เข้ามาช่วยก็คือลูกชายของพ่อดาบสนี่ล่ะ เพิ่นก็เข้ามาไลฟ์สด มาเฮ็ดกระแสโซเชียลอยู่ตลอดหลายเดือนครับ บ่ว่าสิไปยามพระเอกตั้มต้องรัก ไปยามผู้นั้นผู้นี้หรือเฮ็ดหยังในวงความเคลื่อนไหว คอนเทนต์ต่างๆ เพิ่นก็ ถ่ายลง แล้วก็ทางด้านสื่อ ด้านโปสเตอร์ ด้านอิหยังเพิ่นก็เอาคนที่มีความสามารถความเชี่ยวชาญ ว่าสิเป็นบิ๊กโปสเตอร์หรืออิหยังนะครับ ก็ได้ติดตามอยู่ตลอด เฮ็ด เฮ็ดแบบโปสเตอร์ที่มีความเข้าใจง่ายๆ แต่เฮ็ดเป็นกระแส มีป้าแด่ป้าลุย มีทีมงานหมอลำ มาเฮ็ดออกแบบ เอาเป็นตัวละครในโปสเตอร์ แล้วก็สามารถเบิ่งง่ายๆครับ เบิ่งออกมาง่ายๆ แล้วก็ทันสถานการณ์เนาะ ช่วงนั้น บ่าวบ้านค้อก็เห็น โอ้ มีพัฒนาการมาตลอด แล้วก็มา จับมือกับพระประแดงเนาะพี่น้อง ออนทัวร์ บ่ว่าสิเป็นในภาคอีสาน หรือว่าสิเป็น ในกทม.เป็นหลัก ก็เฮ็ดให้กระแส อ่า ทางโซเชียล เพราะว่าในกรุงเทพเป็นกลุ่มที่เขาเล่นโซเชียลเป็นหลายเนาะครับ ก็เฮ็ดให้กระแสของประถมนี่ อ่า บึบบึบบึบขึ้นมา แล้วก็ไลฟ์สด ไปแสดงหม้องใดก็ไลฟ์สดอยู่ตลอด ไลฟ์สดความเคลื่อนไหว ป้าแด่ป้าลุยหรือพระเอกนางเอกในวง ก็ไลฟ์สดความเคลื่อนไหวบ่ได้ หยุดนิ่งเลย บาดนี้ก็มี คุณบิวจิตรฉรีญาเข้ามาอีก เรียกว่าเป็นเจ้าแม่หรือว่า นางเอก ที่สามารถร้องรำ ได้ ถึงพริกถึงขิงก็ว่าได้ บ่ว่าสิเป็นเพลงจิตรชริยาวอนแฟน วอนเจ้าพ่อพระลานชัย หมู่นี้ เฮ็ดให้คนไปย้อนหน้าเวทีนี่เรียกว่านั่งบ่ได้ครับ ยิ่งดนตรีประถมห้าวๆอยู่แล้วเนาะ กระแสทางโซเชียลก็แฮ่ง กระพือออกไปอีก ล่าสุดบ่าวบ้านค้อไปเบิ่ง อ่า คลิปคุณบิวจิตรฉรีญาที่คลิปแรกที่เพิ่นขึ้นนำประถมเนาะ อ่าล้านล้านกว่าวิวแล้วครับผมพู้นล่ะบ่แม่นธรรมดาครับ ตอนนั้นเพิ่นไห้เลยเดะครับเพิ่นร้องไห้เพิ่นบ่เคยเห็นแฟนคลับมา support หรือว่ามาแสดงความรู้สึกประทับใจปานนี้เทิงร้องไปเทิงไห้ไปป๊าดจิโธ่ก็เลยว่าป๊าดเห็นแล้วก็ขนลุก เป็นล้านวิวครับคนเบิ่งคลิปน้องบิว จิตรชริยาวอนแฟน วอนเจ้าพ่อพระลานชัยโอ้คลิปนี้ครับกระแสบิวก็จนเพิ่นได้ออกงานอยู่บ่เซาบ่ว่าสิเป็นล่าสุดมาตะวันแดงขอนแก่นครับ ขึ้นเป็นนักร้องศิลปินหมอลำคนแรกที่ออกเดี่ยวพะนะเพิ่นว่าของตะวันแดงเพิ่นว่าสุดยอดแล้วก็ตระเวนทั่วประเทศครับตระเวนไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ขึ้นเวทีกับคุณมนต์แคนอีกอันนี้คือมามาอยู่ในจุดที่ว่าวงประถมมาอยู่ถูกหม้องเนาะพี่น้องแล้วก็สุดยอดครับทีนี้วงประถมก็ค่อยมีกระแสกระแสขึ้นเรื่อยๆจนนำมาสู่มื้อนี้ล่ะครับมื้อที่เพิ่นเปิดวงเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มปิดบ่าวบ้านค้อเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิด สามพันสามร้อย คนแล้วครับจากเพิ่นจัดกลุ่มปิดพันกว่าแหน่พันห้าพันหยังมามื้อนี้กลุ่มปิดเปิดวง สามพันสามร้อย ครับคูณร้อยเข้าไปก็ได้บัตรละเก้าสิบเก้าเนาะคูณร้อยกลมๆก็ สามแสน กว่าถึง สี่แสน บาทแล้วครับเฉพาะกลุ่มปิดนะครับนี่แหละ สามแสน กว่าบาท สี่แสน หน้างานอีกบัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบก็บ่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน หรือ สี่พัน ก็คูณเข้าไปถ้า สามพัน ก็ สามแสน ครับงานนี้เปิดวงกับฟันไป เจ็ดแสน ถึง แปดแสน ครับนู่นล่ะเบิ่งดูครับปฐมบัดนี้มามาเว้าเรื่องผลงานครับโอ้ยฮาวขนาดบ่ว่าสิเป็นโชว์หรือว่าเป็นการแสดงนี่บ่าวบ้านค้อก็ยังนั่งชมผลงานอยู่ครับขณะนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องนี่ล่ะคือความทุ่มเทความเอาใจใส่ความบ่ท้อถอยเนาะพี่น้องจากหมอลำที่เพิ่นนี่ครับก็ยังมีบ่าวบ้านค้อก็นั่งฟังอยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นโชว์วงอยู่ครับโชว์การแสดงยังบ่เข้าสู่ลำเรื่องคนก็ยังติดตาม สองพัน ครับนี่ยังติดตามเบิ่งไลฟ์สดอยู่ขณะนี้กัน สองพัน บรรดาหัวหน้าวงอยู่ในบริเวณใกล้เคียงบ่ว่าสิเป็นวงระเบียบพ่อเอะพ่อเปียก็นำทีมงานเนาะหยุดซ้อมหยุดซ้อมแล้วก็ให้ลูกวงเนี่ยไปร่วมให้กำลังใจประถมบันเทิงศิลป์บ่ว่าสิเป็นรัตนศิลป์นะครับทางบ้านพรสวรรค์หรือว่าสิเป็นเฮียหน่อยอีสานนิวเจนอยู่บ้านโนนเรืองนี่ก็เห็นมาปูสาดทีมงานไปให้กำลังใจเป็นตาดีใจนำเพิ่นหลายพอดาบสอเนาะเพิ่น จากวงกระแสโซเชียล คือคุณภาพของวงเพิ่นมีอยู่แล้วล่ะครับ แต่กระแสโซเชียลตอนโควิดเนี่ยมันบ่มี เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโซเชียลมา บ่ บัดนี้เพิ่นได้มาลุยนะครับ ลุยบ่ว่าสิเป็นการออกแสดง on tour พอ on tour ปุ๊บมันก็ได้กระแสทางกรุงเทพ หรือว่าสิเป็นการไลฟ์สดอัปเดตสถานการณ์ชีวิตประจำวัน นี่ บัดนี้ก็มีการสร้างคอนเทนต์โดยพระเอกนางเอกอยู่บ่เซาเด้ครับ พระเอกนางเอกในวงเพิ่นก็ซอยกันสร้างคอนเทนต์อยู่ตลอด บวกกับคุณบิวจิตรฉรีญา นี่เฮ็ดให้มื้อนี้ล่ะครับ ผลลัพธ์ของเพิ่น กลุ่มปิด สามพันสามร้อย ครับ หน้างานก็บ่ต่ำกว่า สามพัน นะครับ ผมว่า นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยมาเว้าเรื่องราวข่าวสารของประถมบันเทิงศิลป์ในมื้อนี้ให้พี่น้องฟัง สุดยอดอีหลีครับ บ่าวบ้านค้อกะดีใจนำคุณพ่อดาบส กับทีมงานอยู่ ทางลูกชายเพิ่นก็ซอยอย่างเต็มที่เต็มแฮงเนาะ มื้อนี้จนหมอลำยกให้เป็นหมอลำหมายเลขหนึ่งคือเก่าล่ะครับ ประถมบันเทิงศิลป์เนาะ นี่ก็ขอให้พี่น้องได้เข้าไปติดตามย้อนหลังก็ได้ ผู้ใดสินับสนับสนุนทางกลุ่มปิด ทางเพจประถมบันเทิงศิลป์ก็ทักไปซื้อบัตรกลุ่มปิด เก้าสิบเก้า บาท เพื่อรับชมย้อนหลังก็ได้ ว่าหน้างานก็คือสิฮึบฮึบฮึบอยู่ล่ะครับพี่น้องตอนนี้ คือสิม่วนคักม่วนแหน่อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารของวงประถมบันเทิงศิลป์เด้อ มื้อนี้เพิ่นเปิดวง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ่าวบ้านค้อก็เลยนำมาเว้าจาปราศัย มาเว้าจาแลกเปลี่ยนให้พี่น้องได้รับทราบเด้อ มีหยังกะแลกเปลี่ยนเข้ามาในช่องบ่าวบ้านค้อได้เด้อครับ ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมรับฟังคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับ มื้อนี้สวัสดีครับ